ไปพี่น้องสาวทาสพาพี่น้องท่านผู้ชมรับชม ว่าเมืองที่สาวทาสอยู่นี่ช่วง ตอนนี้เป็นประมาณ4 ทุ่มเด้อจ้ะพี่น้อง สาวทาสสิพาท่านผู้ชมเลาะ ความสวยความงามเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ เพราะว่าพรุ่งนี้เช้าสาวทาสก็สิได้ตื่นแต่เช้าๆเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ มารับชมความสวยงามตามท้องเรื่องเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ให้ท่านผู้ชมได้ชื่นชม เป็นไดพี่น้องข้างถนนมีความสวยงามเด้อจ้ะพี่น้อง เพราะว่าดอกไม้กำลังบานพี่น้อง มืดได้จักหน่อยเด้อจ้ะพ่อพี่ไม่พี่น้องเพราะว่ามันมืดแล้วเนาะจ้ะพี่น้องเนาะช่วงนี้ 4 ทุ่มแล้วนะจ๊ะเกือบ5 ทุ่มแล้วเด้อจ้ะพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นกลางใจเมืองของที่สาวถาดอยู่นะจ๊ะพี่น้องเป็นห้างเป็นแบงก์เป็นปั๊มน้ำมันหรือ ส่วนรวมทุกอย่างเนาะจ๊ะพวกสปอร์ตเกสปอร์ตพวก เทคโนโลยีอย่างทุกอย่างโทรศัพท์ พวก คอมพิวเตอร์ห้างเขาเจ้าก็สิขายอยู่นี่เนาะจ๊ะพี่น้องอันนี้ก็จะเป็นโรงแรมกับแบงก์เนาะจ๊ะพี่น้อง มืดแหน่จักหน่อยเด้อจ้ะพี่น้องมืดแล้ว มันเลิกละ อันนี้ก็จะเป็นวงเวียนเนาะจ้ะพี่น้อง อันนี้ก็จะออกมาท่าเรือเนาะจ้ะพี่น้อง ออกมาท่าเรือ อันนี้ก็จะเป็น โรงงานฮีโดรอลูมิเนียมเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ สาวทาสสิพาพี่น้องไปท่าเรือเนาะจ้ะพี่น้อง ก็จะเป็นประมาณนี้แหละเมืองที่สาวทาสอยู่เนาะจ้ะพี่น้อง สิเลี้ยวเข้านี่เนาะจ้ะพี่น้องแล้วขาออกมาสาวทาสสิให้พี่น้องได้เบิ่งเมื่อ โรงงานฮีโดรเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ มานี่ก็จะมีปลาในเด้อจ้ะพี่น้องเพราะว่าเฮาสิไปท่าเรือกันเนาะจ้ะพี่น้องไปเบิ่งว่า สิมีเรืออยู่บ่ ปีนี้ ส่วน ตรงถนนเส้นนี้ที่เป็นป่านี่ก็สาวทาสได้ไปออกกำลังกายนะจ๊ะพี่น้องเนาะเดินไป ตะเวนกำลังสิตกดินพี่น้อง งามๆ อลูมิเนียมบ้านทางไทย จากบางปะกงหรือมาแต่ฟิลิปปินส์ แล้วก็มาแต่ สิฮ้องจั่งใดอะพี่น้อง มาแต่ประเทศสิงคโปร์เนาะจ้ะ เพิ่นสิเข้ามาส่งเทียบท่าอยู่นี่เด้อจ้ะพี่น้อง เนี่ยจ้ะ เด้ๆ เรือใหญ่มาแต่ประเทศใดน้อนี่เนาะจ้ะ มาแต่ประเทศใดน้อ สาวทาสเบิ่งก่อน เนเดียม เนเดียม วัฒนตะ มาแต่ประเทศไหนเอ่ย บ่เห็นธงเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ บ่เห็นธงระหว่างประเทศเนาะจ้ะ ประเทศใดเนาะ มาแต่ฟิลิปปินส์เนาะจ้ะพี่น้อง มาแต่ฟิลิปปินส์เด้อจ้ะ บ่ได้แม่นบางปะกงเนาะ เที่ยวนี้เนาะ นี่แหละ ซึ่งมันก็จะเป็นโรงงานที่ใหญ่มาก สาวทาสสิถอยหลังให้พี่น้องได้รับชมกันเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ว่าความใหญ่ของโรงงานของเฮาฮีโดรอยู่นี่ อยู่ประมาณใดเนาะจ้ะพี่น้อง อันนี้แค่ส้นปลายทางที่ว่าเรือใหญ่เอาของเข้ามาฝากเนาะจ้ะพี่น้อง มาส่ง พู้นแหละก็สุดพู้นแหละพี่น้อง สุดพู้นแหละ เห็นเนาะ พู้นแหละ พู้นแหละ สุดพู้นแหละ ที่สาวทาสเลี้ยวให้เบิ่งเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ นี่แหละ อันนี้ของฟิลิปปินส์เนาะจ้ะพี่น้อง บ่แม่นของไทยเฮามามื้อนี้ เบิ่งกันไปเด้อพี่น้อง อุ้ย ลมแฮงพี่น้อง หนาว ไปพี่น้อง สาวทาสก็ฝากติดตาม กดไลค์กดแชร์สาวธาตุพนมในต่างแดนนะเด้อจ้ะพี่น้องเนาะ เพื่อเป็นกำลังใจเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ เพื่อทำคลิปให้พี่น้องรับชมกันต่อไป นี่คือวิถีชีวิตของสาวทาสในต่างแดนเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ อยากให้ท่านผู้ชมมารับความสวยความงาม ภาพบรรยากาศโรงงานอลูมิเนียม แล้วก็ ที่นี่นอร์เวย์นะจ๊ะ แขวงซุนดอนซารานะจ๊ะพี่น้อง ก็เป็นอำเภอบ้านเฮาก็ได้ซุนดอนซาราเด้อจ้ะพี่น้อง สาวทาสได้อยู่เนาะ ก็จะมีความสวยงามประมาณนี้เนาะจ้ะพี่น้องเนาะ สาวทาสกะสิได้อำลาพาจากแต่เพียงเท่านี้เนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ให้รับชมพอเป็นหอมปากหอมคอเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ โอเคเนาะจ้ะพี่น้อง ฝากติดตามให้แหน่เด้อจ้ะพี่น้อง สาวทาสขอแค่เป็นกำลังใจเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ บ๊ายบายจ้ะพี่น้อง บ๊ายบาย โอ้ ชมฮีโดรอลูมิเนียมยาวๆ กันเลย โรงงานใหญ่หลวง อลังการงานสร้างพี่น้องเบิ่ง ใหญ่อีหลีเบิ่งแหน่ สังเกตบ่พี่น้อง อลูมิเนียมเป็นแท่งๆ เลยเห็นบ่ แท่งอลูมิเนียมนั่นน่ะพี่น้อง โอเคนะจ๊ะพี่น้อง บ๊ายบายนะจ๊ะ โอ้ย ใหญ่หลวง ใหญ่หลวง โรงงานฮีโดรเนาะจ้ะพี่น้อง ใหญ่สุด เห็นบ่พี่น้อง ใหญ่ส่ำใด ขับมายังบ่สุดเลย นี่แหละคือที่อยู่สาวทาสอยู่นะจ๊ะ ซุนดอนซาร่า ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์นะเด้อจ้ะพี่น้อง บ๊ายบายจ้า